อาหารฝรั่งวันนี้ ต้มมัน โอ้ย <coughs> คันคอ วิตโลบอบชีสห่อแฮม นะ น้ำซอสครีมเนาะรอให้เหลืองอีกนิดนึง ก็พอแล้ว เพราะว่าวิตโลบก็สุกเนาะ แค่ให้ชีสเหลือง แต่ชีสวันนี้จะสีแปลกๆ เพราะมันไม่ใช่ชีสที่สำหรับอบ มันเป็นชีส <laughs> เอ่อสำหรับใส่ขนมปังหนีบอะนะ เพราะคุณเธอไม่มีชีส เอาตัวนี้แทนได้นะคะ ว้าย อาหารฝรั่งจ้า มารอดูหน้าตา บดมันแล้วก็เสิร์ฟจานกันนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มาทำมันบดนะฮะยายจ๋าใส่เนยลงไปแล้วเนาะ ต่อ ใส่เนย ลงไปแล้วนะ บดใส่นมยังไม่ได้ใส่เกลือ ใส่เกลือใส่พริกไทยใส่มุสกัดนะฮะ ใส่เกลือใส่พริกไทยแล้วเนาะ แล้วก็มานะฮะ เดี๋ยวมาพร้อมเสิร์ฟชิมรสชาติกันพี่น้องค่ะ มือนึงจับกล้อง มือนึงทำก็ไม่ถนัดเนาะ อาหารของเราก็เรียบร้อย วิโลบอบ มันบด อืมนะ อ่ะ ย่อมๆก่อน พองามๆ ไม่พอแล้วเดี๋ยวมาเติมนะคะ มาดูตัวนี้ อุ้ย นี่ วิโลบชีส ยืดเลย ยายจ๋าอบได้หกอันนะคะ ว้าว ให้อีกอันนึง เติมสองจาน อู้ ชีสแบบยืดยืด พี่น้องคะ อาหารฝรั่งวันนี้นะคะ แบบง่ายๆ สไตล์ ยายจ๋า ทำให้สามีฝรั่งกิน โรย มุสกัด นิดนึง พริกไทยเติมได้ อ่า ซอสขาวซอสครีมมันบดจะขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้นะคะ มุสกัด เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า เบิ่งจังได จานนี้น่ากินไหมพี่น้อง นุ่มๆแบบละลายในปาก <laughs> วิตโลบก็ต้มอย่างเปื่อยนะฮะเอ้ย เคี้ยวสามคำละลาย จานเล็กๆเองป้าป้าอิสกลา เสิร์ฟหน้าทีวีเลยนะเนี่ย โอ้โห สวัสดีครับป้าป๋า
Dat is, hè.
ฝรั่งน้อยไม่ชิมมาลูก
Dat is wel
อ่ะ มักไปเอามีดอีกอันนึงให้โอป้าให้ป้าป้าดิโอป้า อืม หยิบมีดขนมปัง ไม่ใช่มีดสแนด้วยค่ะว่า อะไรชิมกันเดี๋ยวมาม่าไปเอาให้ อืม smaakt goed and ซอสขนุก ร้อน เฮ้ย แซ่บบ่ บ่แซ่บ
Waarom?
วัด
Waarom?
<laughs> ร้อน โอเค
Mm.
อืม
Wel, wel.
สรุปงงงง ชมหน่อยดิ
Een beetje langer.
นั่น วิทโลบจนเปื่อยยังบ่นวิทโลบไม่เปื่อยอีก
Is nog een beetje langer.
วัดลัง
Een beetje langer in de oven. Hè. Ik zeg maar, hè.
ฮะดูสิติกินนะพี่น้องค่ะ ให้มันไหม้ดำก่อน <laughs> อะไรสมาร์กเล็กดอน เอ้ย